ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำผมนะครับ หลังจากที่เรามีการ change color นะครับหรือการทำสีในกึ่งของ brown นะครับเป็นน้ำตาลเสร็จแล้วออสก็มานะครับล้างหรือการทำความสะอาดหรือมาดูแลบำรุงลักษณะของเส้นผม จบงานนะครับเรามาเทคนิคหรือการไดร์หรือการเป่าเซตหรือลักษณะของทรง การไดร์หรือการเป่าเซตเนี่ยเราจะเน้นถึงการปัดในกึ่งลักษณะของธรรมชาติ เพื่อให้ปลายลายแชร์แนวหรือลักษณะของทรงก็ออกมาได้ smooth นะครับหรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม ส่วนทรงก็เป็นทุยอยู่ระดับกลางนะครับ การตัดในลักษณะของการไล่ในกึ่งลักษณะของบ๊อบทุยกลางเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามีการคัดหรือการตัดอยู่ระดับปลายหูก่อนสองข้าง อาจจะปีกซ้ายปีกขวากรอบปลายชายแนวเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วเรามาสร้างลักษณะของฐานในโซนของซีกด้านหลัง หรืองานเชื่อมต่อในลักษณะของจรโค้งมนนะครับให้ถึงลักษณะของการรับอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเรามาตั้งหวีนะครับหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายแชร์แนวให้เขาลักษณะของการสร้าง หรือลักษณะของความทุย ตรงนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนจบงานเรามาหวีในส่วนของซีกด้านหน้า ในกึ่งลักษณะค่อยอยู่ระดับตา ปัดหรือเสยไปโคลนในซี่ของด้านหลังก่อปลายแชแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราพลิกมือนะครับหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายแชแนวเข้าปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือเกณฑ์ทำหรือการเทคนิคในการคัดหรือการตัดในลักษณะของบ๊อบทุยกลางครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับออสมีการแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ นะครับเราเสร็จเขาขอบรูปหัวใจเขาขอขอบคุณนะครับ จากการคัดหรือการตัดในลักษณะของการไล่ หรือเก็บลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่เราทำอยู่บางครั้งนะครับ ถ้าผมเขาหนาเราอาจจะเป็นการใช้กรรไกรหรือการฟันไล่สับอีกนิดนึง ให้ผมเขามีความ soft หรือการเบานิดนึง ส่วนบางท่านที่ต้องการเซตหรืออยู่ตรง เราอาจจะใช้เป็น ตัวล็อกทรงนะครับ หรือใช้ลักษณะของการไดร์หรือย้ำลักษณะของโคน เพื่อให้ผมลักษณะมีความแน่น หรือลักษณะของการอยู่ตัว ส่วนนะครับ ถ้าจะไปงานเราอาจจะมีการฉีดสเปรย์หรือล็อกลักษณะของทรงนิดนึง เพื่อให้ทรงหรือลักษณะของการอยู่ ลักษณะของความทุย ส่วนการจบงานอ๊อดมาแบ่งผมหรือการทำทีละชั้น หรือแบ่งทีละช่อ เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือเขามีความแน่นหรือลักษณะของการอยู่ตัว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจน 4 สายทาง มีการแพนมีการแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok นะครับ เพียงท่านแอดเอกม SOMJIT ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday ทุกๆวันออสเอางาน เอาข่าวสาร <coughs> เอารูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,300 EP ก็คือ 1,300 กว่าตอนนะครับ ไปเลือกเรียนนะครับ อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนงานเรียนรู้ในแขนงกึ่งของงานเคมี permanent นะครับ ก็คืองานดัด change color ก็คืองานทำสี งานกึ่งของ straight หรือเป็นแนวกึ่งของงานยืดผมตรง หรือเป็นแนวของดิจิตอลก็คืองานยืดลักษณะของโคนหรือคือดัดปลาย อันนี้เทคนิคหรือการทำงานที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับ เข้าไปแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เช่นกัน ส่วนนะครับน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพทุกแขนงนะครับ เข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่าน มีกายภาพ มีการทำงาน มีสายงาน มีการเรียนรู้หรือสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านอาจจะอยู่สายงานอื่น อาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ตลอดจนถึงสายงานที่ท่านมีความถนัด ท่านก็สามารถที่จะเอาผลงานหรือการทำงานของท่านมา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียว ครับจบงานแล้วเรามาแบ่งผมทีละช่อ ความหมายก็คือจากด้านหลังนะครับ เราใช้คลิปหรือหนีบกันไว้ แล้วก็แบ่งทีละช่อเพื่อไดร์หรือย้ำหรือลักษณะของผมเขาให้มีความทน ส่วนผมที่เขาเป็นลักษณะ curve คลื่นลอนหรือหยิกหยักโศก เราก็ดึงให้ตึงนิดนึง เพื่อให้ปลายลายชายแนวก็ออกมาได้พลิ้ว หรือลักษณะของความหวานนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนหลาย ๆ ท่านที่ชอบ หลาย ๆ ท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้อีก อย่าลืมนะครับทาง 4 ช่องทางนี้เปรียบเสมือนบ้านของท่าน ความหมายของออสก็คือนะครับ คิดจะเรียน คิดจะศึกษา ที่จะพัฒนานะครับหรือเอาแนวทางต่างๆนะครับในงานเสริมสวยตลอดจนผมหญิงผมชายงานกล้าผมทุกรูปแบบ ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือพัฒนาได้ตลอดนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้ว ขออีกครั้งนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จบงานนะครับเรามาไดร์หรือมาเป่าเซตหรือย้ำลักษณะของการยกโคน เพื่อให้ปลายลายแชร์แนวหรือลักษณะของโคนออกมาลักษณะของกึ่งของการผิวหวาน ส่วนการไดร์ให้แน่น อันนี้เขาจะต้องการเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ การทำงานในกึ่งลักษณะของผมแน่น ความหมายก็คือการไดร์ให้ทน อันนี้คือหัวใจหลักอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนการจบงานแล้วนะครับอ๊อดมาใส่เป็นตัวเซรั่มหรือใส่เป็นกึ่งของสเต็มเจลเพื่อเซตหรือล็อกทรงให้อยู่ลักษณะของตัว ความหมายก็คือการที่เราจบงาน บางครั้งผมที่เรามีการโดนเคมี อาจจะเป็นดัด สียืดนะครับย้อมทุกรูปแบบนะครับ ถ้าเราใส่ตัวล็อกไขการทรงนะครับ หรือการเชื่อมแกนตลอดจนถึงการบำรุงหรือการรักษาในปรับสภาพของเส้นผม อันนี้ก็คือหัวใจละ <coughs> หรือการทำงาน ส่วนการไดร์หรือการปัดลักษณะของทรง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ บางท่านที่ต้องการไดร์ตรงเราอาจจะไดร์หรือหนีบให้ตรงนะครับ ส่วนบางท่านที่ต้องการไดร์งุ้ม หรือให้มีเนื้อผมที่ความทน เราอาจจะไดร์เป็นกึ่งหรือลักษณะของงานช่อ เพื่อลักษณะของการยกหรือการเน้นลักษณะของช่อผม ให้เขามีความ แน่นหรือลักษณะของการอยู่ตัว อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่อ๊อด <coughs> และทีมงานเอามาเผยแพร่หรือมาแชร์ ครับอย่าลืมนะครับการเรียนรู้หรือการเอาแขนงต่างๆ ตรงนี้เราสามารถที่จะมา mix หรือมาผสมผสานนะครับ หรือการทำงานที่เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรพัฒนานะครับ หรือไปลักษณะของทางนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ส่วนการยกโคน บางครั้งถ้าต้องการด้านหน้าให้สูงนะครับ เราก็อาจจะใช้เป็นลอนม้วนหรือยกโคนไว้ บางท่านก็อาจจะยีตรงโคนผมนิดนึง บางท่านก็ใช้สเปรย์ฉีดนะครับ ยัดหรืออัดของโคนไว้นิดนึง อันนี้จะทำให้ผมเขาพองหรือโปร่งพองขึ้นมา ส่วนการหวีการปัดหรือการเสยนะครับ ออกมาในโซนของซีกด้านหลัง อันนี้ก็คือการไล่หรือการทำงาน ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสีสายทางอย่าลืมนะครับ อยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้อีกนะครับนะ เพียงท่านพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เช่นกัน ส่วนอย่างที่เห็นนะครับ การที่เราเคลือบหรือการเอาตัวยา